อร่อยนะร้อนๆจ้า ได้เลยพี่ต้มเล้งร้อนๆเลยจ้า ชิ้นละยี่สิบบาทแวะดูก่อนค่ะพี่ อะไรกุ้งเก้งกุ้งเก้งค่ะร้อน ยี่สิบบาทเลยจ้า ยี่สิบยี่สิบเลยจ้า
ครึ่งโล ไม่ถึงครึ่งหรอก เอา เอา
หลายครับ
สี่ขีด สี่ขีดหน่อย
มื้อนี้วันเสาร์คนหลายเลยพี่น้อง วันเสาร์คนหลาย ตลาดนัด วัดบ้านไร่
วันนี้ธรรมดาปากพิเศษ
แต่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ลงเลยเนี่ย เออ แพงทุกอย่าง
ถั่วเนื้อทูทอดนะครับท่านี้เลยครับ
ร้อยยี่สิบพร้อมผักเลยจ้าพร้อมผักเลย
ร้อยยี่สิบพร้อมผัก
ไปไกลจ้าไปไป ขายของ
สองร้อยซื้อเปล่า
เอาเรื่องเลยค่ะ สดๆเลยแล้ว หาหมดอดกินนะจ๊ะ ปลาเผาร้อยยี่เลยพี่เร็วเร็ว
บรรยากาศตลาด นัดเด้อพี่น้อง
ได้พี่ ให้ก็ได้มีนะ
วันเสาร์
สามสิบบาทวางไปเลยสามสิบ ร้อยยี่ร้อยยี่ครับ ร้อยยี่ร้อนร้อนเลย สามสิบปลาเผาไหมครับร้อยยี่สิบบาทพร้อมผักพร้อมแก้มเลยจ้ะ
อยากได้ซื้อนมจีนอยู่พี่น้องนี่นมจีน มันนี่นมจีนขายอยู่ครับผม
กางเกงในผ้าทอไร้
ถ้าพูดกับโซนเสื้อผ้า
และราคาถูกๆค่ะกางเกงในเด็กและสตรีตัวละสิบห้าบาท เสื้อชั้นในห้าสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบบาท
น้องพี่ขายเสื้อผ้า
กางเกงในผ้าทอไร้ขอบก็มีจำหน่ายในราคาถูกๆค่ะกางเกงในเด็กและสตรีตัวละสิบห้าบาท เสื้อชั้นในห้าสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบบาท กางเกงในผ้าทอไร้ขอบก็มีจำหน่ายในราคาถูกๆค่ะกางเกงในเด็กและสตรีตัวละสิบห้าบาท เสื้อชั้นใน
ทั้งพี่ขายเสื้อผ้าโอ้เสื้อผ้าหลายขนาดเลย ทั้งพี่ขายเสื้อผ้าหลายหลายพี่น้อง ตลาดนัดวัดบ้านไร่ โอ้ร้อยเก้าสิบงามไม่ได้เลย มีสิบพร้อมมา กางเกงงามอยู่นี่ร้อย ร้อยเก้าสิบ เสื้อผ้ามาหลายนี่นี่ ไปพี่น้องไปหาแนวกิน ไปหาอะไรกินดีกว่า
เก้า หกสิบบาท กางเกงในผ้าทอไร้ขอบก็มีจำหน่ายในราคาถูกๆค่ะกางเกงในเด็กและสตรีตัวละสิบห้าบาท เสื้อชั้นในห้าสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบบาท กางเกงในผ้าทอไร้ขอบก็มีจำหน่ายในราคาถูกๆค่ะ
ซื้อนมจีนมาไปกินมา
ตัวละสิบห้าบาท เสื้อชั้นในห้าสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบบาท กางเกงในผ้าทอไร้ขอบก็มีจำหน่ายในราคาถูกๆค่ะกางเกงในเด็กและสตรีตัวละสิบห้าบาท เสื้อชั้นใน เก้า
ห้าสิบสี่สิบเส้นห้าบาทจ้ะ
คนว่างกันเลย นี่เบอร์ไหนดิ ผ่าไหม ผ่าเลยไหม
ได้เลยนะครับ พร้อมกินเลยครับ สิบบาทจ้าสิบบาทเลยลูกเดียวจ้าสิบบาทนะจ้า
บ่มีแล้วพี่น้องตั้งพี่ อ่ะ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอามาฝากกัน ตลาดนัดวัดบ้านไร่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ปูมาฝากกัน
ครับ วันนะจ๊ะ
ของกินก็โอเคอยู่พี่น้องหลายเติบอยู่ หลายเติบอยู่ของกินก็ได้ นี่กับถ้าพูดกับตลาดมังถ้าพูดกับตลาดปลาขี้พี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ บรรยากาศมาฝากเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งตอนแรก มาเบิ่งตอนแรกครับผม เดี๋ยวบ่าวปูซื้อแนวกินกับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับผม